สวัสดีครับ ผมโจ๊กเกอร์จาก TechUpper นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับกล้องตัวนี้ครับ ผม AKASO 360 กล้อง 360 องศารุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่มีราคาที่เบามากๆ แต่ว่าคุณภาพสุดยอดไปเลยครับผมนี่ สำหรับ AKASO 360 นะครับ ในชุดที่ส่งมานะฮะจะมีตัวกล่องนี้เลย กล่องดูดีมากๆฮะสวยมาก แล้วก็ไม้เซลฟี่อยู่ตรงนี้นะครับผม คือยืดได้สูงสุดเนี่ย 120 เซนเลยนะ นี่นะคะ ในกล่องมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ นี่เปิดออกมา ก็จะมีเป็นUSB Type C นะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็มีผ้าเช็ดเลนส์ครับผมนี่เช็ดกล้องเช็ดเลนส์นะฮะอยู่ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็มีคู่มือนะครับ แล้วก็นี่ครับผมเป็นถุงนะครับสำหรับใส่ตัวเครื่องแล้วก็ป้องกันเลนส์ด้วยนะฮะนี่แล้วก็แบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่อยู่ตรงไหนแล้วก็ตัวแบตเตอรี่อยู่ด้านข้างตัวนี้นะครับ เวลาแกะเนี่ยให้กดสลักลงมานี่ครับกดสลักอย่างนี้ก็จะเด้งออกมาแล้วนะครับแบตเตอรี่ถอดออกมาอย่างนี้ได้นะครับเจิบ นี่ครับผมแบตเตอรี่มีขนาดเล็กนะแต่ความจุสูงนะครับ 1,350 นะครับตัวนี้นะฮะมิลลิแอมนะครับตัวนี้เลยนะฮะ นี่แล้วก็จะตรงนี้นะเป็นช่องใส่ USB เป็นช่องใส่ micro SD card นะครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับผม สำหรับตัวเครื่องนะครับมาดูกันนะครับ ตัวเครื่องก็จะดูดีมากๆนะครับ เป็น body ที่บางเบานะครับ มีขนาดเล็กแล้วก็ถนัดมือบางเบามากนะครับ ตรงด้านหน้านี่ก็จะมีกล้องนะครับ เป็นกล้อง360องศานะครับ นี่1ตัวแล้วก็2ตัวนะครับ เป็นกล้อง2ตัวอย่างนี้เลยนะฮะเวลาวางต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าต้องระวังเลนส์เป็นรอย ไม่ควรจะวางพื้นตรงๆนะครับ ควรจะวางบนกระเป๋าอย่างนี้นะฮะเขาก็เลยมีซองผ้ามาให้สำหรับวางอย่างนี้เลยนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ ด้านข้างนะฮะตัวนี้จะเป็นไมโครโฟนนะครับ เป็นไมค์2ตัวนะฮะเป็นไมค์คู่นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นลำโพงครับผมอยู่ตรงนี้นะฮะตัวนี้เป็นปุ่ม power นะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นพอร์ต Type C นะฮะจะมีฝาปิดเรียบร้อยนะครับ แกะออกมาจะเป็นพอร์ต Type C อยู่อย่างนี้เลยนะครับผม นี่แล้วก็หน้าจอนะฮะมีขนาดอยู่ที่ 2.29 นิ้วนะตัวนี้นะฮะนี่เลยนะครับผมเป็นหน้าจอทัชสกรีน กดปุ่ม power นิดนึงก็จะมีไฟกระพริบไฟสวยมากผมชอบนะ เป็นหน้าจออย่างนี้เลยนะฮะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ นี่อย่างนี้เลย เวลาลากลงมาเนี่ยจะเป็นการ setting ต่างๆนะครับมี setting เรื่องเสียงนะครับเรื่อง rotate หน้าจอล็อกหน้าจอเรื่องแสงหน้าจอนะครับ แล้วก็การปรับแต่งทั้งต่างๆ อยู่ตรงนี้นะฮะอยู่ทั้งหมดเลย สามารถไปเช็คดูได้ ผมบอกเลยว่าตัวนี้มันใช้ง่ายนะครับ ผมไม่ต้องสอนคุณก็ได้ เพราะว่าคุณรับรองว่าคุณซื้อไปเนี่ยคุณใช้เป็นแน่นอน ใครๆก็สามารถใช้งานอย่างง่ายได้ครับ ตัวนี้นะฮะก็จะใช้งานนะครับผ่านตัวนี้เลยนะครับ นี่ผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ชื่อว่า AKASO 360 เลยนะครับรองรับทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับนี่ครับ เป็นแอปพลิเคชันตัวนี้เลย คุณสามารถเปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดมาจาก ในตัวกล้องเลยนะครับมันมีโปรแกรมตัดต่อในตัวนะครับ ใช้งานง่ายมากๆเช่นกันนะครับอยากให้ไปลองกันมากๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาทดสอบนะครับ การใส่ขาตั้งกล้องตัวนี้นะฮะไม้เซลฟี่นะฮะ AKASO นะครับทำยังไง ด้านล่างตรงนี้นะฮะจะมีเป็นตัวเสียบไม้เซลฟี่อยู่ตรงนี้นะนี่เลยนะครับ เป็นเกลียวนะครับ สามารถเสียบเข้าไปได้อย่างนี้นะครับ หมุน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  แค่นี้เลยนะครับ120 เซนเลยนะ เดี๋ยวมาดูกัน คือยาวมากนี่ยาวขนาดนี้เลยนะครับ นี่ครับผมยาวขนาดนี้เลย120 เซนนะครับ นี่ จากการทดสอบนะครับ ผมใช้มาเป็นอาทิตย์ละ ผมค่อนข้างชอบมากนะครับ ที่ประทับใจมากคือคุณภาพครับ คุณภาพดีมากนะฮะดีเกินคาดมากๆเลย แล้วก็ใช้งานง่ายด้วย ผมว่าใครๆก็สามารถใช้งานได้นะครับ แม้แต่การจับครั้งแรกนะครับ ง่ายมากๆ ที่ชอบมากๆคือกันสั่นครับ ตัวนี้กันสั่นดีมาก แล้วก็บันทึกเสียงก็ทำได้ดีด้วยนะ ใครสนใจเนี่ยผมแนะนำเลย เปิดโลก 360 องศาครับ สามารถถ่ายวิดีโอ 360 องศาได้อย่างง่ายดาย ด้วยกล้องตัวนี้เพียงเครื่องเดียวนะครับ สนุกมาก ผมอยากให้ลองจริงๆนะครับผม สำหรับ AKASO 360 นะครับ ราคานะฮะเริ่มต้นที่ 7,999 บาทสำหรับรุ่น Standard Combo นะฮะ แล้วก็รุ่นตัว Creator Combo ราคาอยู่ที่ 9,999 บาทครับผมด้วยอุปกรณ์ครบเลยพร้อมใช้ครับ สำหรับรุ่นนี้นะฮะตัวแทนจำหน่ายนะครับ ก็จะมีBanana นะครับ Jip แล้วก็ Power Buy ครับผม และช่องทางออนไลน์นะครับ ก็คือ Shopee Lazada แล้วก็ TikTok ครับ สามารถไปหาซื้อกันได้เลยครับผม สำหรับ AKASO 360 นะครับ ตัวนี้นะฮะมีประกัน 1 ปีนะ ประกันที่เกิดเสียนะครับ เปลี่ยนเครื่องใหม่เลยนะฮะยกเว้นนะครับ ปัจจัยที่เกิดจากมนุษย์ครับผม อย่างที่ทุกคนเห็นไปแล้วนะครับ AKASO 360 นะครับ คุณภาพดีมาก น่าประทับใจจริงๆนะฮะถ้าเกิดใครได้ลองรับรองจะต้องชอบอย่างแน่นอนนะฝากไว้ด้วยนะครับกับ AKASO 360 แล้วก็ TechUpper ครับสวัสดีครับ